สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูอ้อเอาคลิปประติมากรรมมาให้เด็กๆดูนะคะ ตามที่สัญญากันไว้นะ แต่ประติมากรรมครั้งนี้เนี่ยเป็นกระบวนการทำงานประติมากรรมหนึ่งชิ้นเลยนะคะ โดยประติมากรชื่อดังของประเทศไทย นั่นคือท่านอาจารย์สันติพิเชษชัยกุลนะคะ ปัจจุบันนี้ท่านก็ทำมาหากินทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะความที่ท่านมีฝีมือที่เก่งมากนะคะ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยเด็กๆก็จะเห็นผลงานของท่านว่าสุดยอดขนาดไหน ปั้นคนแล้วเหมือนคน ไม่ใช่ปั้นคนแล้วเหมือนหุ่นนะคะ สุดยอดมากๆ คลิปจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
ภิกษุสงฆ์ชราภาพกับริ้วรอยแห่งสังขารที่บ่งบอกถึงการครองตนบนเส้นทางสายพุทธธรรมมาอย่างยาวนาน อิริยาบถที่สงบนิ่งแต่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาคล้ายจะกำลังสนทนาธรรมแก่ผู้พบเห็น รวมไปถึงบุคคลสำคัญในตำนานแห่งชนเผ่าอินเดียนแดง ความองอาจทรนงบนริ้วรอยหยาบกร้านของใบหน้าที่เสมือนบอกย้ำเรื่องราวแห่งการต่อสู้มาอย่างโชคโชน นี่คืออัตลักษณ์บุคคลทางงานศิลป์ในประติมากรรมดุจมีชีวิตที่ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาจากความเชื่อ จิตวิญญาณและความรักทางงานศิลป์เพื่อที่จะปลุกชีพคืนชีวิตสร้างจิตวิญญาณให้ตำนานได้มีลมหายใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แมกไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาปกคลุมเรือนไทยหลังเก่า ห้องทำงานเล็กๆของศิลปินเลื่องชื่อผู้หนึ่ง ที่ซ่อนตัวจากโลกภายนอก บ่มเพาะจิตวิญญาณทางงานศิลป์เพื่อรอการสุกงอมในงานชิ้นเอก งานซึ่งต้องอาศัยแรงกายเป็นที่ตั้ง ใช้ใจนำพาความวิริยะ มีศาสตราวุธทางงานศิลป์เป็นต้นทุนเพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัวให้กับผลงานเสมือนจริงที่เรียกว่าประติมากรรม งานปั้นที่ทั้งชีวิตของศิลปินชายผู้นี้ไม่เพียงจะสร้างชื่อให้กับตนเองเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างชีวิตตัวแทนทางจิตวิญญาณให้ฟื้นตื่นมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันจนกลายเป็นที่กล่าวขานและได้รับการยอมรับมาแล้วทั้งในและเวทีโลก
ผลงานที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเป็นผลงานตั้งแต่อดีตและปัจจุบันของผมที่ผมทำเป็น บุคคลสำคัญของประเทศบุคคลสำคัญของทวีปบุคคลสำคัญของของวัดต่างๆอย่างพระเนี่ย ก็จะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนนับถือกราบไหว้ และส่วนสำหรับอินเดียนแดงที่พวกเราเห็นกันนะฮะผมได้ศึกษาประวัติของแต่ละท่านมีความ โชคโชนในการต่อสู้นะครับแล้วก็เป็นนักปราชญ์นักปรัชญา เป็นนักคิดนะฮะอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องลงตัวสมัยเมื่อร้อยกว่าปีนั้น อันนี้จะเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกว่าอย่าได้ลืม อย่าได้ลืมว่าพวกท่านเหล่านี้ ทำคุณงามความดีทำประโยชน์อะไรให้กับธรรมชาติกับสังคมโลกไว้นี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เห็น แล้วก็ให้ให้ท่านทุกท่านกลับมา ถามว่าเลือกไหมถ้าเลือกได้ผมเลือกนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราจะทำอะไรเล่นๆเนี่ย มันเสียดายเวลา แล้วก็เสียดายที่เราทุ่มเทแรงกายแรงใจที่เราทำเข้าไปเนี่ย มันควรจะทำแล้วก็ได้ผลประโยชน์สูงที่สุด เราต้องถามว่า คนที่บุคคลที่เราจะปั้นน่ะ มีคุณค่า เท่าไหร่ที่เราจะปั้น เพื่อเป็นประโยชน์สูงที่สุด ผมเป็นคนอำเภอชุมพวงนะอยู่ติดกับอำเภอพิมายเนี่ย เนี่ยปราสาทหินเนี่ย แกะสลักหินได้ยังไง ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เข้าไปในตัวเมืองยังเจออนุสาวรีย์ย่าโม ซึ่งสักครั้ง ในชีวิตก็อยากจะทำได้เหมือนเขาในขณะที่เราเป็นเด็กเราเห็น จากนั้นผมก็ฝึกฝนฝึกฝนวาดรูปแล้วก็ปั้นแล้วก็ประดิษฐ์ของเล่นเองด้วยโดยฝีมือตัวเองเรียกได้ว่าผมไม่เคยที่จะห่างหายจากดินเลยเกือบสี่สิบปีแล้วที่ผมยังทำตลอดแล้วก็ผมคิดว่าผมจะทำไปจนสุดลมหายใจของผมอะ เพราะว่ามันคือชีวิตผม
โดยผลงานเสมือนจริงในงานประติมากรรมที่รังสรรค์ขึ้นจากสองมือของประติมากรผู้นี้จะมีสองประเภทหลักๆด้วยกันคือ งานไฟเบอร์กลาสเรซินซึ่งเป็นการนำไฟเบอร์กลาสมาผสมกับเรซินเพื่อใช้ในการหล่อขึ้นรูปมีคุณสมบัติเบาแต่ซ่อนความแข็งแรงอยู่ในตัว และประเภทสุดท้ายคืองานโลหะบอนซ์
เขาว่ากันว่างานของผมเนี่ยเป็นการปฏิวัติวงการบรอนซ์ของโลกตรงไหนล่ะ ตรงที่สามารถทำพื้นผิวของโลหะให้ดูคล้ายกับ ผิวพรรณของคนได้ ทำให้โลหะที่มีความแข็ง ดูแล้วอ่อนนุ่มได้ งานของผมจะเจาะจงไปที่หน้าเรียกว่า Super Realistic หรือ Hyper Realist ก็คือ จะเป็นการเก็บ detail บนใบหน้าละเอียดมากแต่ข้างล่างตั้งแต่ใต้คางลงมาที่คอจะสังเกตเห็นว่าผมจะไปปล่อย กระจายหายไปในอากาศ ด้านบนจะเป็นผมหรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าสร้อยคอหรือประดับตกแต่งต่างๆผมจะปล่อยทิ้งหายไป นั่นเรียกว่าแนว Impressionistic รวดเร็วฉับไวตัวผมเองเนี่ยชอบอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง Super Realistic ก็ได้จากหุ่นไฟเบอร์กลาสเรซินเหมือนจริงของผมใช่ไหมฮะ แล้วก็ Impressionistic ด้วยความเร็วฉับไวก็คือผมเป็นคนที่มีความสามารถในการปั้นเร็วๆอันนั้นผมก็เอามาบวกสองอย่างที่ผมถนัด ในโลหะของผมที่เป็นบรอนซ์ เทคนิคบรอนซ์อย่างที่มีรายละเอียดอย่างข้างต้นที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นนะฮะจะได้เห็นแน่นอนฮะเร็วๆนี้ที่ประเทศไทยเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างพิเศษสุดคือเป็นครั้งแรกในการที่มี ท่านจริงๆมานั่ง แล้วผมก็ ปั้น แนวเป็น portrait ครึ่งตัวนะเป็นครั้งแรก ในการที่จะปั้น ในครั้งนี้ในในประเทศไทยที่จะโชว์เนี่ย
ซึ่งบุคคลสำคัญที่จะมาเป็นต้นแบบจะเป็นใคร และที่สำคัญสุดยอดเทคนิคการปั้นโดยโลหะแข็งอย่างบอนซ์ ประติมากรจะต้องอาศัยทักษะเฉพาะตัวด้านใดเข้ามาช่วยบ้าง ฉะนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาด
เป็นไงบ้างคะคลิปที่หนึ่ง episode แรกนะคะครูอ้อชอบมากๆเลย ดูแล้วต้องดูให้จบนะเด็กๆไม่งั้นมันคาใจนะคะดูแล้วก็คิดตามแล้วเราก็จินตนาการตาม ลองดูซิว่าอาจารย์สันติเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้บ้างไหมเราไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นนักปั้นอย่างอาจารย์แต่ขอให้เรามีแรงบันดาลใจที่จะสร้างงานที่จะทำงานอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะสำหรับ episode หนึ่งวันนี้แค่นี้และเดี๋ยวเราตาม episode สอง ครูอ้อขอขอบคุณคลิปดีๆจาก YouTube นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทุกคลิปของครูอ้อนะคะเวลาครูอ้อออกคลิปมาเด็กจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแล้วก็ขอขอบคุณคุณครูคันชิตโกมาลานะคะที่ให้ความรู้ความเข้าใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่ episode สองอย่าลืมติดตามนะคะบ๊ายบาย